สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศรลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ พุธกลางคืนมาดูกันนะครับว่า สัปดาห์ สี่ถึงสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงดีของคนเกิดวันพุธกลางคืนคือเรื่องอะไร ครับ โอ้โหไพ่ดีมากเลยครับคุณกัน นี่ นะครับ ก็เรียกว่าแน่ๆเลยอะ เรื่องงาน นะครับ คนที่เกิดวันพุธ กลางวันนะครับ เรื่องงานการ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีและโดดเด่นมากๆในสัปดาห์
กลางคืน
สี่ถึงสิบ นะครับ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการพูดคุย การออกสังคม การเจรจาติดต่อนะฮะ การประสาน การมี connection นะ การเข้าไป เอ่อ เจรจา ป้าอวยอะไรทั้งหลายเนี่ยดีมากๆ คุณจะเด่นมากๆเลย เด่นในระดับที่เรียกว่า เด่นไม่ใช่แบบเด่นธรรมดาด้วยนะ เด่นระดับแบบดูเป็นผู้นำดูโดดเด่นมากๆในวงสังคม ในสังคมที่คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนั่นแหละนะครับ อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ ถ้าคุณได้ไป present งานนะไปนำเสนอ สินค้าของคุณนะครับ หรือพูดคุยกับเจ้านงเจ้านายอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณจะดูดีมากๆเลย โดยเฉพาะการพูดคุย การใช้ วาทศิลป์นะครับ คุณจะทำได้ดีมากนะครับ จะเป็นสัปดาห์ที่สังคมปรบมือให้คุณอ่ะ จะดูโดดเด่น นั่นก็แนะนำว่าได้ไพ่ใบนี้ก็แต่งตัวนะครับ สัปดาห์ สี่ถึงสิบ เนี่ย ทำตัวให้ดูดี แต่งตัวให้ดูดีไว้นะครับ การแต่งตัวมีส่วนเสริมบุคลิกแล้ว นอกจากนั้นมันเสริมดวงคุณด้วยนะครับ เพราะว่าคุณมีโอกาสจะดูเด่นมากๆ งั้นการแต่งตัวให้ดูดีไว้เลย จะยิ่งเสริมบุคลิกของคุณให้ ดีมากๆขึ้นไปอีกนะครับ เรียกว่าอาจจะเป็นมองอีกมุมนะครับ สำหรับคนที่ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำงานระดับบริหารนะ คุณอาจจะเป็นพนักงานกินเงินเดือนปกติเนี่ย อาจจะหมายความอีกความหมายหนึ่งได้ว่าจะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะได้โชคจาก ผู้ใหญ่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งโดยมากน่าจะเป็นสุภาพสตรีนะครับ ที่ดู ท่านจะดูดีดูเด่นดูเป็นคนพูดเก่ง เป็นคนที่ ดูมีความสง่า มีราศีมากๆนะครับ คุณอาจจะโชคดีจาก ผู้หญิงคนนี้นะครับ ลองเข้าใกล้ ลองเข้าไป มีเวลาพูดคุยด้วยนะครับ อาจจะนำเรื่องดีๆนำโชคมาให้คุณนะครับ ยิ่งถ้าคุณมีเจ้านายเป็นผู้หญิงนะครับ ที่มีลักษณะแบบนี้ เป็นคนพูดเก่ง เข้าสังคมเก่ง มี connection เยอะนะครับ คนคนนี้น่าจะนำโชคมาให้คุณนะครับ นอกจากถ้ามันจะหมายถึงตัวคุณเองนะครับ ก็คุณทำเรื่องราวเหล่านี้นะครับ การพูดคุย การใช้เสน่ห์ของคุณที่มันดูดี ดูโดดเด่นนะครับใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับสังคมในที่นี้อาจจะไม่ได้แค่สังคมที่ต้องออกไปด้วยตัวเองนะอาจจะเป็นพวกคำว่า social network ก็ได้นะครับคุณอาจจะ ทำถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้อยู่คุณจะทำได้ดีมากๆในสัปดาห์ สี่ถึงสิบ นี้นะครับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับก็ขอให้คุณโชคดีมากๆมาดูกันครับแล้วคุณกันจะเตือนอะไรคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ
สิ่งที่ควรต้องระวังนะคะก็คือนี่ค่ะได้ไพ่เอ่อราชินีดาบก็อาจจะต้องเป็นระวังเรื่องอารมณ์คำพูดคำจาที่อาจจะเอ่ออารมณ์ร้อนพูดจาดุดันแล้วก็มีแบบต้องการควบคุมคนอื่นมากเกินไปนะคะจริงๆไพ่เนี้ยเป็นไพ่ดีนะคะแต่พอมาอยู่ในโหมดเนี้ยสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องคำพูดนะคะแล้วก็ไพ่ดาบเกิดขึ้นเอ่อคือไพ่ใบนี้จริงๆเป็นคนมีน้ำใจนะคะดังนั้นการที่คุณมีน้ำใจมากเกินไป
โอ้โห
กับคนรอบข้างรอบเอ่อรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาไม่ได้มาขอความช่วยเหลือคุณด้วยซ้ำแต่คุณเนี่ยเป็นคนดีแบบว่ายื่นเอ่อความช่วยเหลือไปให้เขาเลยด้วยซ้ำไปดังนั้นคุณอาจจะต้องระมัดระวังหนึ่งเรื่องอารมณ์ของคุณสองเรื่องความมีน้ำใจที่มากเกินไปนะคะช่วยเหลือคนอื่นจนบางทีตัวเองอาจจะเดือดร้อนนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงใช้เงินเก่งก็ได้นะคะดังนั้นอาทิตย์หน้าก็อาจจะต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะส่วนสุขภาพก็อาจจะต้องระวังเรื่องออฟฟิศซินโดรมที่มาจากการทำงานหนักพวกเอวก้นต้นขานะคะที่ต้องระวังภายในอาทิตย์หน้าของคนเกิดวัน
นั่ง พุธกลางคืนนะอาจจะนั่งนานแล้วก็เช่นกันนะครับ
พุธกลางคืน ค่ะ ค่ะ
มันหมายถึงบุคคลที่มีลักษณะเช่นนี้ด้วยนะอาจจะไม่ค่อยให้คุณกับคุณ คุณ เนี่ยมันเป็นไพ่ดีมากๆทั้งคู่นะแสดงว่าคุณมีโอกาสถ้าตัวคุณเองไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ในระดับบริหารนะเพราะว่าตอนนี้ไพ่ระดับ
อือหือ
ระดับใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะครับ ก็สิ่งที่นอกจากคุณกัน แนะนำไปแล้วนะครับว่าต้องระวังเรื่องอะไรเรื่องอารมณ์เรื่อง อ่าทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วก็
คำพูด
สุขภาพที่ว่านะครับอาจจะหมายถึงผู้ใหญ่ที่ มีลักษณะค่อนข้างจะตรงกันข้ามกับกับผู้ใหญ่คนเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงนะ ซึ่งเป็นสุภาพสตรีด้วยส่วนใหญ่นะครับแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ คือจริงๆท่านเป็นคนใจดีนะแต่ว่าปากร้ายหน่อยปากร้ายใจดีอะอารมณ์นั้นอะ ซึ่งถ้าคุณเป็นคนที่ อยู่ในเป็นในสังกัดหรือเป็นลูกน้องโดยตรงก็ส่วนใหญ่คุณ ขอความช่วยเหลือเนี่ยมักจะช่วยแหละแต่ดูเหมือนมันไปอยู่ในไพ่ที่ไม่ค่อยดีนะครับด้านดวงร้ายนั่นแปลว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนถ้ามีเจ้านายหรือมีผู้ใหญ่ที่มีลักษณะนี้นะอาจจะเป็นคุณแม่ที่บ้านก็ได้นะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่ปากร้ายใจดีเนี่ยเออ ให้เหมือนจะเตือนว่าห่างๆแกหน่อยก็ดีนะ นะครับแล้วมาใกล้ๆคนนี้ดีกว่านะคนที่ เป็นคนที่ พูดจาดี แต่งตัวดี โดดเด่นในสังคมอะไรคนเนี้ยเหมือนจะให้คุณกับคุณมากกว่าอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันพุธกลางคืนโชคดีนะครับ